แกงซ่ากาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะโคกค่ะ มาเบิ่งป่าดอกกระเจียว มาเก็บดอกกระเจียวค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะว่าสิได้บ่ ได้สองดอก นี่แบบนี้ดอกกำลังพอกินค่ะ นี่ งามพร้อม ชึบ
มีดอกเดียว
พ้อแมงแคงกะต่อยกะเคาะเอา กะเก็บเอา
เก็บมันบานจบโมกมันบ่แม่น
อืม
นี่เจ้าตาดีเจ้าหางสิ
โอ้อันใหญ่ๆอันบอก
เออดอกกระเจียว
โอ้
เจ้ามันกระเจียวแป้ง
โอ้ งามแท้นี่
ผู้เจ้าตาดีผู้เจ้าเบิ่ง
ดอกกระเจียวสีใหญ่ๆสิเห็นบ่
มันแม่นเก็บกิน
โอ้สิดอกใหญ่ๆสิโอ้
ดอกน้อยๆก็ขึ้น โอ้มีสองดอก
มันก็สิกิน
นี่เห็นแล้วดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่ ดอกใหญ่อยู่อันนี้ ดอกส่ำนี้พอดี อันนั้นมันน้อยโพดเนาะ อันที่ได้มา หาช่วยกัน หาช่วยกัน โอ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่ พอแล้ว พอแล้ว อันนี้สิพาพี่น้องเก็บต้นอันผักบาซาดค่ะนี่ มันจะเป็นแบบนี้ ไปลวกแซ่บจ้า ลวกแซ่บคักเลยนี่ หวาน ออกใหม่ๆค่ะนี่ ถืกฝน หาซอยกันพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกน้อยหายาก อุ้ยนี่ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่ หันมาทางนี้ หายากซะเหลือเกิน ฝนเพิ่งตก2 มื้อจ้านี่ มื้อที่3ดอกกระเจียวขึ้นละนี่ ถ้าดึงเอานะ ลองดึงเอากันนะ ดึงยาก ดอกมันสิซ้ำ ก็เลยต้องใส่เสียม นี่ อุ้ยสวยงาม นี่ดอกนึงค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ใช่ล่ะ นี่ ไปเอา ไปเอา ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน นี่ โอ้ย มางามแท้ นี่ ใกล้ๆเลย แซ่บ ดอกแบบนี้แซ่บ จกเลย ปาด งามมากคัก แซ่บเด้อนี่ พ้ออีกดอกหนึ่ง พ้ออีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ ดอกนี้แฮงงามค่ะ ดังพรวดเลย ป๊าด สวยงาม เห็นอีกดอกหนึ่ง
บ่แม่น
ได้ขุดเอา
แม่นบ่
แม่น นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยน้อย ขาวขาวเนี่ย หอมมากคักเด้นี่ไปลวก
เออ
โอ้ เห็นอีกดอกหนึ่ง เห็นอีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันค่ะ นี่ ไปเบิ่ง ไปเอาดอกนั่น เห็นบ่คะเนี่ย ขาวๆ จึ๊บ นี่ ดอกนี้ดอกใหญ่แล้ว ดอกบานแล้วตอนนี้ มื้ออื่นก็เฒ่า มันขึ้นสูงแบบนี้ เราก็บ่ต้องสับก็ได้ ดึงออกเลยค่ะ อึ๊บ อีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน หาซอยกัน หาซอยกัน ใส่น้อ อ๋อ ดอกน้อยหลายจนหาบ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็น มาใกล้ๆจั่งเห็น อึ๊บ นี่ โอ้ยยุงก็หลาย ยุงหลายยุงกัด นี่ดอกนึงจ้านี่ดอกนึง โอ้ยนี่ดอกใหญ่อยู่ งามพร้อม โอ้มางามแท้ นี่ มันใกล้ๆเลย ขึ้นใหม่ๆ จกเลย นี่ ธรรมชาติ หาต่อหาต่อ นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง ดอกนี้มาหน่อยแท้ นี่ ปาดซ้ำเด็กหน่อยทารกนี่ นี่จ้าดอกนึงดอกนึง โอ้ยมางามแท้ มันดึงบ่ขึ้นเด้อจ้าคันบ่ใส่เสียมนี่มันแน่นมันน้อย เห็นอีกแล้วทั้งหุ่นนี่ดอกนึง นี่ดอกนึงค่ะนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ สวยงาม นี่กระเจียวขาว หอมเด้ค่ะนี่ นี่ เห็นอีกแล้ว หนึ่งดอก เจียวถือฝนไหม อีกดอกหนึ่งข้างหลังค่ะนี่ หายากยาก นี่ได้สองดอกอยู่นี่ ใส่ตาใส่ตา มาเบิ่งในตากันนะหาโดนๆ <laughs> นี่ค่ะอยู่ข้างล่างก็มีอยู่ ได้ผักอันนี้ไปกินพร้อม ผักบาซาดมันเอิ้นนี่ มันแซ่บลวกแซ่บมันถือฝนนี่ออกใหม่ๆค่ะ นี่ดอกกระเจียวข้างล่างก็มี เบิ่งดอกนี่ค่ะมันงามแท้แต่ว่าดอกน้อย นี่แต่ว่ามันจูมงาม อึ๊บ ดึงขึ้นบ่โอ้ขึ้นอยู่ นี่ค่ะ หา ต่อหาต่อเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศในป่า แห้งแล้งค่ะ นี่ ก็จะเป็นร่องรอยเขาเจ้าเผาป่าไว้ค่ะ ดอกกระเจียวขึ้นใหม่ ฝนตก 2-3 มื้อดอกกระเจียวก็ขึ้นค่ะ อุ้ยเห็นดอกหนึ่งเห็นดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่ง ไปเอากัน นี่ ป้าตาดีเติบไว้นี่เดียวมาไก่เห็น นี่ ได้สองดอกอยู่น้ำกันนี่ ใกล้ๆกัน เห็นอีกปะ มีอีกไหม หาซอยกันพี่น้อง อุ้ยนี่ได้ดอกนึง อุ้ยต้องนั่งเบิ่งตัวนี้ เอาผู้ใดเห็นเอา <laughs> น้อยคักหลาย อันนี้บ่แม่นค่ะ อันนี้เป็นต้น ต้นมันขึ้นใหม่ สองดอกนึง นั่งอยู่นี่เห็นสามดอก โอ้ มันต้องนั่งบ่นี่จังสิเหลียวเห็น ได้สามดอก หาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ใส่น้อ น่าจะบ่มีแล้ว ไม่มี บ่เห็นแล้วจ้ะ ไปเอาไปใส่ตากัน นี่ เดี๋ยวบ่เห็นดอกนี่ ดอก ใหญ่อยู่ ใหญ่เป็นสาวแล้วอันนี้ ใหญ่เป็นสาวแล้ว โอ้ยขี้ดิน เห็นแล้วดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้า อย่างงาม โอ้ต้องนั่งเบิ่งต้องนั่งเบิ่งนี่ค่ะ ใกล้ๆกันโอ้ยสองดอกสองดอก สองดอกน้อยๆนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่เอาดอกน้อยๆนี่ก่อน ไปละ นี่มาหน่อยค่ะแค่ ดอกนี้ ไปละสีทั้งใด โอ้เขาเจ้าเอิ้นกัน เอ๊ะ เห็นอีกดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งดอกหนึ่งหาช่วยกันหาช่วยกัน นี่ โอ้ดอกกระเจียวโอ้คืออันนี้แท้ติดหากไม้เอาทั้งใดละบัดนี้ ฮะยังบ่เห็น โอ้ยยุงกะกัด ป๊าดยุงตัวใหญ่ เห็นอีกดอกหนึ่งค่ะนี่ เห็นบ่น้อ นี่ โอ้อันนี้ดอกใหญ่งาม มันใกล้ๆจ้ะ จกเลย ปึ๊บ บู๊ยดังพวด ดอกกระเจียวขาว แซ่บค่ะนี่ดอกกระเจียวขาวขึ้นใหม่ใหม่ โคกบ้านนี่แบบดอกน้อยๆดอกกระเจียว เบิ่งในคลิปอันเขาเจ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าโคกบ้าน ดอกน้อย แต่ว่ากินดอกซ้ำนี่ค่ะแซ่บหอม เห็นอีกแล้วจ้านี่ หนึ่งดอกหนึ่งดอกโอ้ดอกนี้บานแล้ว อุ๊ยเอ้ยดึงบ่ขึ้น นั่งหาก่อนบาดนี้ ย่างหาบ่พอต้องนั่งหา มาเบิ่งกันค่ะเราได้หยังแหน่มื้อนี้ นี่ ได้ผัก ปลาซาด ได้บักหลายค่ะ ลวกกินอ่อนๆเลยนี่ ตำแจ่ว บักพริกดิบ แล้วก็ บักม่วงไหมคะบักม่วง ม่วงน้อย แจ่วบักพริกดิบ แล้วก็ลวกดอกกระเจียว โอ้ยหอม หอมใส่กันอยู่บัดนี้ โอ้ดอกกระเจียวได้หลายเติบ หลายเติบว่าซั่น นี่ เอากล้วยมากินพร้อม นี่ โอ้ ได้จักดอก ประมาณ30ดอก40ดอก นี่ดอกกระเจียวแดงดอกกระเจียวแดงเป็นแบบนี้ค่ะนี่ ได้หลายดอกอยู่กระเจียวแดง จักดอก4ดอก กระเจียวแดงได้4ดอก นอกนั้นเป็นกระเจียวแบบกระเจียว บ้านอีหลีเลยไหมคะนี่โอ้นี่นี่นี่กระเจียวแดง ห้าดอก หกดอก กระเจียวแดง หกดอก นอกนั้นเป็นดอกกระเจียว นี่กระเจียวแบบนี้แซ่บ กระเจียวแดงก็หอมคือกันค่ะ นี่ ขึ้นใหม่ๆ ได้หลายอยู่ นี่แล้วก็ผักบาซาดค่ะนี่ ลวกแซ่บ แซ่บขนาด นี่ตำแจ่วบักพริกดิบ ยำบักม่วงใส่จักหน่อย ลวกผักบาซาด ลวกดอกกระเจียว แซ่บ อย่าบอกใคร ไปค่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน